โปรแกรมเมอร์จีนไม่พอใจที่ทำงานค่ะ เลยแอบใส่โค้ดสังหารเพื่อทำลายระบบของบริษัท สุดท้ายเจอคุกหนักถึง 4 ปี เรื่องราวนี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นในปี 2018 ค่ะ เป็นเรื่องราวของเดวิสลูค่ะ เขาถูกลดบทบาทในบริษัทลงนะคะ ด้วยความคับข้องใจอะไรต่างๆนี่แหละ เลยทำให้เขาแอบทำการวินาศกรรมระบบของบริษัท โดยการเขียนโค้ดอันตรายลงไปค่ะ ซึ่งโค้ดอันตรายนั้นก็จะมีทั้ง Infinite Loop นะคะ ซึ่งจะเป็นการทำให้ระบบเนี่ยทำงานวนซ้ำวนซ้ำแบบไม่รู้จบ และอีกหนึ่งโค้ดที่เขาเรียกว่าโค้ดสังหารเลยก็ว่าได้นั่นคือ Kill Switch โค้ดนี้เนี่ยจะทำงานทันทีเลยค่ะ ถ้าเกิดสิทธิ์ของเขาถูกตัดนะหรือว่าถูกยกเลิก ซึ่งมันก็เป็นไปตามนั้น เพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็คือโดนลดบทบาทใช่ไหมเลยทำให้โค้ดตัวเนี้ยมันออกมาทำงานค่ะ ซึ่งโค้ดตัวนี้ไม่ได้ทำลายแค่บริษัทเขาค่ะ แต่ว่าส่งผลต่อผู้ใช้งานนับพันคนทั่วโลกเลย ซึ่งบริษัทก็คือเสียหายหลายแสนดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งแน่นอนว่าจับตัวคนทำได้ไม่ยากค่ะ มันก็สืบได้ไม่ยากเนาะศาลก็เลยมีการตัดสินให้จำคุกชายคนนี้ถึง 4 ปีเลยทีเดียวถือว่าโทษหนักแล้วก็ร้ายแรงมากๆ เหตุเริ่มต้นจากความไม่พอใจในที่ทำงานนะ จนถึงขั้นลงเอยในเรือนจำแบบนี้ถือว่าไม่คุ้มเลยทีเดียว